สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ คดีน้องชมพู่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ล่วงเลยมาแล้วกว่า1 ปี เป็นคดีที่ได้รับความสนใจ ลุ้นว่าสักวันตำรวจจะจับคนร้ายใจโหดที่ทำกับน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยแค่3 ขวบที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไร แต่ต้องมารับเคราะห์กรรมจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิต บทความจากเฟซบุ๊กคุณวีระหลงสมบุญ คุณวีระก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้เขียนบทความเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ ขออนุญาตนำมาอ่านให้แฟนคลับ FC เพื่อนๆพี่ๆให้รับชมรับฟัง บทความของคุณวีระท่านเขียนไว้ดังนี้ค่ะ วิชาสอบสวน3เล่มบนโต๊ะ การอุ้มน้องชมพู่ ตำรวจตั้งใจมุ่งทำคดี โดยหยิบตำราสอบสวนเล่มที่อยู่ไกลมือ คือเล่ม3 ตำราเล่มนี้มีลุงพล ชายหนุ่มซื่อๆ เป็นผู้ร้าย ต่อมา2 มิถุนายน ท่านสุวัฒน์มาคุมคดี ท่านก็ยังอ่านตำราเล่มนี้ต่อไป เดินวนเวียนขึ้นเขาและรอบบ้านลุงพล ทำให้ตำรวจทั้งประเทศ เชื่อนายใหญ่ว่า ลุงพลคือต้นเรื่อง เพื่อนท่านหน้าตาเหมือนแมวเซา พลอยตื่น ขับรถยาวไปกับ 1,200 กว่ากิโลเมตร มาประกาศที่กกอก จะจับเทวดากับนางฟ้า คนให้ร้ายอีกหลายคน รวมทั้งทีวีบางช่อง ดีใจกันใหญ่ ต่อมาท่านสุวัฒน์บอก มีหลักฐานเกิน 100% แมวเซา รีบกำหนดวันจับลุง 2-3 ครั้ง วันที่ 15 มกราคม 64 ผมรีบลอกตำราสอบสวน จากเล่มหนึ่ง คล้ายเชอร์ล็อกโฮม ซึ่งอยู่ใกล้มือท่าน แล้วผมโพสต์ออกไปหลายโพสต์ ได้อ่านกันทั่วหน้า รวมทั้งนายก ท่านสุวัฒน์ก็เชื่อ จึงเปิดอ่านตำราเล่มหนึ่ง ท่ามกลางความงุนงงของตำรวจทั้งประเทศ ท่านอ่านไปก็พบเรื่องราวมากมาย ในคดีอุ้มน้อง มีสับเปลี่ยนเสื้อผ้าน้อง มีโทรศัพท์หลายสาย มีขู่อย่าทำเรื่องเล็ก เป็นเรื่องใหญ่ มีเยาะเย้ย มีเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ มีหลับ มีตื่น มีการกำหนดตัวชี้ว่า ลุงอุ้มน้อง ลุงถึงดังเปรี้ยง ชั่วข้ามคืนจนบัดนี้ ท่านผบ.ตร.สุวัฒน์อ่านจบเล่ม สีหน้าท่านดีขึ้นทันที ตำราเล่มหนึ่งคล้ายเชอร์ล็อกโฮมวางอยู่ใกล้มือดีอย่างนี้เอง มัวหลงอ่านเล่ม3เสียเวลาเกือบปี การแขวนคดีใช้กับคดีที่ลูกน้องท่านคุม แต่คดีนี้ท่านคุมเอง จึงไม่ควรที่จะมีใครนำมาพูดว่าจะแขวนคดีนี้เมื่อใด เพราะเป็นสิทธิ์ของท่านผบ.ตร.โดยเฉพาะ หวังว่าจะหยุดพูดเรื่องแขวนคดีได้แล้ว หลักฐานนี้มัดแน่น อีกไม่กี่วันก็เชิญหลายคนเข้าคุก ไม่มีชื่อลุงพล สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ขอขอบพระคุณบทความของคุณวีระหลงสมบุญนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ท่านแรกกล่าวว่า แค่นี้ก็ดูไม่ออกว่าใครคือผู้ร้าย ตั้งแต่ 2-3 วันที่เกิดเรื่องแล้ว คนที่ออกร้อนตัวแรงที่สุด นี่แหละคือตัวจริง จะไปหาใครอีก ท่านต่อมากล่าวว่า ไม่มีที่ไหน มีที่กกอกที่เดียว ลูกหายตัวไปนั่งไลฟ์สดอยู่ข้างล่าง พอมีคนเจอศพน้อง ทำไมไม่ขึ้นไปเจอน้อง กับฝากของไปกับลุงพล มันแปลกมากที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่ แต่พอปลาส้มหมาตัวเองเลี้ยงหาย นำชาวบ้านไปช่วยหา ซื้อขนม หากับข้าว ให้ชาวบ้านกิน มันแปลกยิ่งกว่าแปลก ท่านต่อมากล่าวว่า ความเป็นมาตามฟ้าลิขิตทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนชีวิตตัวเองและครอบครัวไปได้สวยและดีขึ้น ขออย่าอิจฉาเขาเลย ทุกท่านจงยินดีกับเขาที่บุญเก่ามาถึง แต่ถ้าเขาทำผิดจริง เวรกรรมจะตามมาเองภายหลัง ท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าจะให้ดีควรรวบไอ้พวกพยานเท็จที่พูดกลับไปกลับมา มีเพิ่มเวลา ลดเวลา เปลี่ยนเวลาได้ตลอด ทำเหมือนเล่นขายของ มีลดแลกแจกแถม เหมือนพยายามจะโยงเอาลุงพลเป็นคนร้ายให้ได้ เอาคนพวกนี้ไปด้วยนะคะ ท่านผบ.ตร.ท่านต่อมากล่าวว่า ติดตามตั้งแต่วันแรก จนป่านนี้ เชื่อมั่นว่าไม่ใช่ลุงพลค่ะ ขนาดแม่น้องยังบอกว่าจะเป็นพยานให้ลุงอยู่เลย ท่านต่อมากล่าวว่า เราเองก็ไม่ได้อยู่ข้างใคร แต่เราดูการกระทำของพวกนิสัยไม่ดี เราอ่านบทความคุณวีระดีมาก ให้ความรู้กับทุกคน ตรงกับใจเราเลย ท่านต่อมากล่าวว่า เหตุการณ์ หลักฐานพิรุธทั้งหมด อยู่เล่มแรกค่ะ มันจะออกมาครั้งแรก วันแรกๆ ยังไงก็ไม่ใช่ลุงพลค่ะ ท่านต่อมากล่าวว่า เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ตั้งธงให้เลยผิด คิดกันยาวแล้ว เชื่อว่าอิทธิพลคนกลุ่มนี้มีส่วนมากๆ ดินแดนสหายคอมมิวนิสต์ยังไม่จางหายไปจากความเป็นจริง ทั้งอิทธิพลอำนาจมืด ให้รุ่นต่อมา ใครจะกล้าบอกความจริง ลูกเมียและผัวใครก็รัก ใครจะเสี่ยงกับอนาคต คดีจบ คนแค้นยังไม่จบ คดีนี้ผมเชื่อ ตำรวจรู้ตัวคนร้ายนานแล้ว แต่หาจิ๊กซอว์ต่อไม่เต็มที ผ่านมาต้องเข้าใจที่ไม่แถลงเรื่องคดี ตำรวจไม่ใช่นักข่าว รู้ข่าวเพียงนิด ประกาศใหญ่โต แถมโม้อีก พูดใส่สีตีไข่ให้ คนที่ดูมาตั้งแต่แรกๆจะรู้ ใครดิ้น ใครไม่ดิ้น ใครให้ความร่วมมือ ไม่ให้ความร่วมมือ คนใส่ร้ายลุงพล คดีจบ กล้าออกมาขอโทษไหม ก็หวังว่าคดีน้องชมพู่นี้ จะสามารถจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้โดยเร็วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ